สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาชาแนลนะคะ เพื่อนๆจ้า จ้า เป็นยังไงกันบ้างจ้าวันนี้ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 14 นะคะ วันที่อัดคลิปวันนี้เนาะ ก็ มี กล่อง <laughs> กล่องพัสดุส่งตรงมาจาก แม่แก้วนะคะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะจ้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องหนักมากจ้ะ หนักมากเลย มีพัสดุส่งตรงมาถึง มุกดาชาแนลนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณพี่สาวจ้าขอบคุณแม่แก้วเนาะ ที่ได้ส่ง ตัวนี้มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเปิด ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นอะไรเนาะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวหนูขออนุญาต ตัดก่อนนะจ๊ะ สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนจ๋า มีอุปกรณ์มาด้วยจ้ะ เอากรรไกรมาตัดก็ไม่เหมือนคัตเตอร์เนาะ วันนี้เย็นๆจ้ะหลังจากที่อากาศไม่ค่อยเย็นมา 2-3 วันจ้ะก็เริ่มมาเย็นอีกแล้ว วันนี้อากาศก็เย็นๆใส่เสื้อแขนยาว มองไกลๆนี้ <laughs> สีเสื้อเพิ่นนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋า มองไกลๆนี้นึกว่าอะไรสีเสื้อแบบนี้ หน้าก็แห้งหนูนะหน้าแตกอากาศเย็น ใครมีครีมแนะนำแจ้งได้เด้อจ้ะหน้าลอกนะคะหน้าลอก อากาศเย็นเนาะตื่นอาบน้ำแต่เช้าส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าก็ โดนน้ำเย็น ใครมีครีมแนะนำก็บอกได้นะคะ นี่โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะทั้งหมด10 ขวดค่ะนี่นะคะ10 ขวดนะคะเพื่อนๆจ้ะ พี่แก้วก็สั่ง มาจากช่องของแม่ติ๋วนะคะเดี๋ยวหนูจะแปะช่องแม่เอาไว้ด้านบนนะคะ ก็เพื่อนๆไปสั่งได้เนาะเพื่อนๆจ๋าช่องแม่ติ๋วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ติ๋วค่ะขอบคุณแม่ติ๋วเนาะที่ส่งมาให้หนูแล้วก็ขอบคุณแม่แก้วนะคะแม่แก้ว เป็นคนสั่งจ้ะ แม่ติ๋วเป็นคนส่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ สีนัวมากเลยจ้ะถ้าใครสายส้มตำจะรู้เลยถ้าสีปลาร้าแบบนี้ ปลาร้าแบบนี้สีนี้คือสีนัวค่ะ นัวตำอร่อยเดี๋ยวหนูจะ พามาตำส้มตำเนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะสีปลาร้านัวมากเลยค่ะ สั่งกับแม่ติ๋วได้นะคะเพื่อนๆจ๋า แม่ก็แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ <laughs> พรีเซนเตอร์ <laughs> เดี๋ยวหนูจะพาตำส้มตำจากน้ำปลาร้าของแม่ติ๋วนะคะเพื่อนๆจ๋า สั่งแม่ติ๋วได้จ้า โอเคจ้าโอเคจ้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่แก้วจ้าขอบคุณพี่แก้วค่ะที่ได้ ส่งน้ำปลาร้าของแม่ติ๋วนะคะมาให้หนูนะคะขอบคุณแม่ติ๋วค่ะ ขอบคุณแม่ติ๋วจ้าแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ช่องมุกดาชาแนลนะคะขอบคุณทุกการกด love กดไลค์นะคะกดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า